สวัสดีครับจากเหตุการณ์ในพม่านะครับทำให้หลายคนเนี่ยอยากทราบเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่านี่มากขึ้นโดยเฉพาะในรัฐฉานนะครับซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากก่อนที่จะมีการแบ่งเส้นประเทศเป็นรัฐชาติสมัยใหม่พื้นที่บริเวณนั้นหมายถึงรัฐฉานจนถึงเดียนเบียนฟูนะครับเป็นดินแดนที่เรียกว่า12จุไทยคำว่าจุคนไทยสมัยใหม่คงไม่เข้าใจเท่าไหร่นักแต่ว่าคนทางภาคเหนืออาจจะเข้าใจนะครับส่วนตัวแอดมินภาษาท้องถิ่นคำว่าจุจริงๆแล้วเนี่ยอาจต้องเสียงสูงขึ้นอีกนิดเป็นจุนะครับหมายถึงกลุ่มพวกเหล่าหรือว่าแก๊ง12จุไทยก็คือคน12กลุ่มที่อยู่ในภูมิภาคนะครับดินแดนนี้เป็นแหล่งอารยธรรมที่มีความเกี่ยวพันกับคนในภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากแล้วแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดิมทีดินแดนนี้มีเมือง16เมืองนะครับเรียกว่า16เจ้าไทยอยู่มานานผ่านกาลเวลานะครับมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมีการขยายออกไปตั้งถิ่นฐานกระจายตัวออกไปแต่ว่าโดยรากเหง้าแล้วใกล้ชิดกันนะครับจนมาในปี 2427 ถึงปี 2428 อันนี้เข้ายุคใหม่แล้วฝรั่งเศสจีนเวียดนามมีการแบ่งกันแล้วครับแน่นอนว่ารูปแบบเดิมๆไม่เหลือแล้ว16เมืองจีนเอาไป6เมืองเหลือ10เมืองนะครับฝรั่งเศสเอามารวมกับเวียดนามแล้วก็ยกฐานะเมืองมุนกับเมืองควายขึ้นมา2เมืองรวมกับ10เมืองที่เหลือเป็น12เมืองเรียกว่า12เจ้าไทยหรือว่า12จุไทยนะครับชาติพันธุ์มีความต่างแต่ก็มีความเกี่ยวพันกันอยู่ เมืองที่จีนเอาไปนี้เป็นคนลื้อซะเป็นส่วนมากนะครับส่วน12จุไทยที่เหลือประกอบไปด้วยไทยดำหรือว่าผู้ไทยกับไทยขาวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็เป็นอิสระต่อกันก็คือปกครองเมืองใครเมืองมันแล้วครับเมืองไทยขาวมี4เมืองก็คือเมืองไล่เมืองเจียนเมืองมุนเมืองบางเมืองไทยดำมี8เมืองนะครับก็คือเมืองแถนเมืองควายเมืองดุงเมืองม้วยเมืองลาเมืองโมะแล้วก็เมืองหวัดนี่คือช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาณาจักรล้านช้างก็ได้เข้ายึดพื้นที่ยึด12จุดไทยไปนะครับไทยดำไทยขาวก็อยู่ภายใต้การปกครองของล้านช้างหรือว่ากรุงศรีสัตนาคณหุดล้านช้างก็คือเชื้อสายเชียงแสนล้านนาที่แยกตัวออกไปนะครับหลังจากล้านช้างยึดไทยดำหรือว่าผู้ไทยได้แล้วก็มีการเกณฑ์หรือว่าอพยพผู้ไทยลงมาเป็นเหตุให้ไทยดำหรือว่าผู้ไทยเนี่ยออกจากพื้นที่12จุดไทยลงมาทางใต้นะครับจนถึงปี 2250 ล้านช้างก็แบ่งเป็นล้านช้างหลวงพระบางและก็ล้านช้างเวียงจันทร์นะครับตอนนั้นก็อยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระสันเพชรที่8หรือว่าพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับ12จุดไทยและอยู่ภายใต้ล้านช้างหลวงพระบางบางส่วนแล้วก็บางส่วนอยู่กับล้านช้างเวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์อพยพไทยดำหรือว่าผู้ไทยลงมาส่วนหลวงพระบางเนี่ยให้ปกครองกันเองนะครับก็เริ่มมีการผสมผสานวัฒนธรรมกันที่แอดมินเล่าเรื่องนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพความเกี่ยวพันกันนะครับระหว่างล้านนาล้านช้างแล้วก็อยุธยาดูจากชื่อเมืองต่างๆแล้วนะครับใน12จุดไทยเนี่ยคุ้นกับภาษาไทยปัจจุบันเป็นอย่างมากอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ จนในที่สุดนะครับดินแดนแถบนั้นก็แบ่งเป็น 4 ประเทศก็จะมีจีน เวียดนาม ลาว แล้วก็พม่า ส่วนไทยไปไม่ถึงอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับและเมืองที่น่าสนใจใน 12 จุไทยเดิมก็คือเมืองลา ปัจจุบันอยู่ในพม่าเขตรัฐฉานตะวันออกแอดมินจะเรียกเมืองลาว่าแหลมทองคำนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับสามเหลี่ยมทองคำเมืองลานี่เป็นเมืองเก่าแก่มาแต่โบราณ ปัจจุบันนี้คนไทยไม่รู้จักมากนักแม้ว่าจะอยู่ใกล้ประเทศไทยนิดเดียวนะครับนี่คือลาสเวกัสน้อยมีแหล่งบันเทิงแล้วก็คาสิโนมากมายประชากรเมืองลาเป็นคนไทยลื้อใกล้ชิดกับ 12 ปันนานะครับจีนนี่เข้ามาลงทุนมากมายเป็นเขตปกครองพิเศษแน่นอนว่ามีกองทัพของตัวเองด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ว่าไม่มีใครกล้ายุ่งน่าสนใจมากนะครับในบรรดากลุ่มกองกำลังในพม่านอกจากว้าแดงแล้วก็จะมีกองทัพเมืองลาที่แกร่งที่สุดนะครับพม่านี่ไม่กล้าโวยวายกองทัพเมืองลามีชื่อว่า NDAA นะครับหรือว่า National Democratic Alliance Army หรือว่ากองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติแต่ก่อนชื่อว่าโกกั้ง Democracy Party นะครับหรือว่าพรรคประชาธิปไตยโกกั้งหลังจากสู้รบกับพม่ามานานนะครับก็ตกลงสงบศึกกับพม่าประมาณ 20 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นเมืองลาก็ผันตัวค้าขายเป็นเภสัชกรบ้างแล้วก็มีการลงทุนจากจีนมีแหล่งบันเทิงคาสิโนทำให้เศรษฐกิจนี้ดีขึ้นนะครับ กองทัพเมืองลามีกำลังพลประมาณ 1,500 ถึง 2,000 คนเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ธรรมดาด้วยอาวุธที่ทันสมัยกับ backup อย่างจีนแล้วครับและถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในพม่าไม่ใช่ว่าจะโค่นพม่าได้นะครับแต่ว่าจะช่วยรักษาอำนาจของทหารพม่าเพราะว่ากองทัพเมืองลาเป็นพันธมิตรกับพม่าและไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรปัจจุบันก็ดีกับเมืองลาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องยากที่กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรในปัจจุบันได้เพราะว่ากลุ่มที่แข็งแกร่งนี่ไม่ร่วมด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมีผู้เชี่ยวชาญคาดว่าทหารพม่าจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็กุมอำนาจต่อไปได้วนลูปเดิมๆแต่ว่าจะผ่อนคลายกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องราวของกองทัพเมืองลาแล้วครับซึ่งก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีความน่าสนใจในพม่าปัจจุบันเมืองลาก็เป็นจีนไปแล้วเกือบหมดแล้วครับเหลือเรื่องราวเดิมๆอยู่นิดเดียวจากดินแดน 12 จุไทยก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับจริงๆแล้วนะครับเรื่อง 12 จุไทยนี่น่าสนใจมากถ้าเราศึกษาถึงแม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแต่ว่าถ้าเรามองจากหน้าตาศัพท์ภาษาที่พูดแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยรู้จักมากนักแต่ก็มีความใกล้ชิดแบบไม่น่าเชื่อนะครับ